สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้ จะมารีวิวเนื้อครีมของ Day แล้วก็ Night สูตรใหม่ให้ดูนะคะว่า มันเป็นเนื้อแบบไหนแล้วก็ยังไงบ้างนะคะ ตัวเริ่มจากตัว night cream ก่อน เนื้อ night cream จะเป็นแบบนี้ สีแบบนี้ สีขาว สีขาว แล้วก็ ข้างใน เนื้อในจะเป็นแบบนี้ ค่ะ สีขาว กลิ่นเหมือนตัวยา เหมือนยารักษาสิว ค่ะ หอมมากๆ ก็จะเป็นสีขาวนะคะ ถ้า ลูกค้าท่านไหน ซื้อสีนอกจากสีขาวแล้วไม่ใช่ของแท้นะคะ ของปลอมนะคะ ตอนนี้ปรับสูตรใหม่แล้ว ก็คือเปลี่ยนเป็นสีขาว แล้วก็ข้างในจะมีเป็นเม็ดเม็ด ช่วยรักษาสิว แล้วก็ช่วยทำให้รอยสิวจางลง แล้วก็ทำให้หน้าขาวกระจ่างใส ช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำ ตัวนี้เขาบรรจุมาเต็มมากๆเลย น่าใช้มากๆเลยค่ะ แล้วก็ มาถึง ตัว day cream day cream นะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้ สีเหลือง สีเหลืองนะคะ แต่ว่าไม่ไม่เหลืองมุกๆเหมือนเดิมนะ ถ้าเหลืองมุกๆเหมือนเดิมไม่ใช่ของแท้แล้วนะคะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนสูตรใหม่แล้ว ข้างในนะคะ ข้างใน กระปุก ก็ เป็นสีนี้ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นสีนี้ ก็ มันจะอ่า สูตรสูตรใหม่ที่ปรับเนี่ยจะช่วยลดความ ความมันลง แล้วก็ทำให้หน้าขาวกระจ่างใส แล้วก็ช่วยบำรุงผิวให้ มีออร่าค่ะ แล้ว ก็ บำรุงหน้าไปในตัวด้วยค่ะ มีส่วนผสมของครีมสารกันแดดอยู่ที่ เอส พี เอฟ สามสิบ นะคะ ค่ะยังไงนกก็มารีวิวเท่านี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย